รักเขาชอบเขาอยากสนับสนุนเขาดูโฆษณาให้เขา สามสิบ วินาทีนะคะ ตำนานคู่ล่าปีศาจตอนที่ แปดสิบ ข้าอยากกลายเป็นพลังให้กับเขา แต่ไม่ใช่ภาระของเขา ตอนนี้ข้าคิดง่ายๆเพียงเท่านี้ ถึงแม้ว่า ภายภาคหน้าความทรงจำจะกลับคืนมา ก็ไม่มีทางเปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอน ก็ได้ เห็นแก่ที่เจ้าพูด ข้าจะสอนให้เจ้าเอง ฮะ คุณหนูใหญ่แห่งตระกูลซวนหยวน ข้าขอถามหน่อย เจ้าคงจะไม่สอนนางจริงๆหรอกนะ มีอะไรที่ทำไม่ได้กันล่ะ ข้าขอเตือนอีกครั้ง นี่มันปีศาจ ปีศาจจะไม่สามารถเลือกที่จะเป็นคนดีได้หรืออย่างไร ข้าจะสนับสนุนนาง ให้เป็นคนดีที่ร่างกายอ่อนแอไร้พลัง พูดมาซะดีๆ ว่าท่านยังมีความคิดดูถูกนางใช่หรือไม่ ไม่ใช่ว่าดูถูกเพียงแค่มองว่ามันจำเป็นเท่านั้นเอง โม่หยานของพวกเรา เป็นผู้สืบทอดที่แข็งแกร่งของตระกูลโม่ แต่ตอนนี้อาการบาดเจ็บสาหัสปางตาย หี <laughs> นางอยากปกป้องคนที่นางชอบ แล้วมันผิดตรงไหน ท่านเห็นว่าข้าเป็นแค่สิ่งของวางโชว์งั้นหรือ โม่หยานถึงเวลาที่ต้องให้หญิงสาวอย่างนางมาปกป้องแต่เมื่อไหร่กัน การช่วยเจ้า มันเพียงแค่เป็นคุณธรรมระหว่างสามีภรรยาของมนุษย์เท่านั้น หลังจากเรื่องนี้ผ่านไป ข้ายังคงต้องกลับไปสำนึกผิดกับท่านพ่อ จากนี้ต่อไป เจ้าและข้า ทางใครทางมัน เสี่ยวเหอ นั่นเจ้าเองหรือ คุคุณหนู ทำไมต้องไปหลบอยู่ตรงนั้น เออข้า หรือว่าเจ้ากลัวข้างั้นหรือ ไม่ ไม่ใช่นะเจ้าคะ เพียงแค่ชั่วพริบตาเดียว ก็เกิดเรื่องราวต่างๆขึ้นมามากมายขนาดนี้ ในช่วงเวลาอันสั้นนี้ ข้าเองก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี อีกอย่างข้าเองก็ไม่รู้ว่าจะเรียกท่านว่าอย่างไร เรียกข้าว่าสิบสี่เหมือนที่อี้เอ๋อเรียกข้าแล้วกัน ตำนานคู่ล่าปีศาจตอนที่แปดสิบเอ็ด คุณหนูสิบสี่นี่คือชื่อจริงของท่านหรือเจ้าคะ คงงั้นละมั้ง นี่เป็นชื่อเดียวที่ข้าจำได้มันอยู่ในความทรงจำของข้า ถ้าหากคิดออกได้ทั้งหมดแล้วท่านจะกลายเป็นสิ่งที่โมวี่พูดกันไหมนะ ว่าเป็นปีศาจที่น่ากลัว ข้าเองก็ไม่รู้ เสี่ยวเหอเจ้าว่าจะต้องทำอย่างไร ถึงจะเป็นมนุษย์ได้งั้นหรือ มันเป็นความทรงจำหรือว่าเป็นตำแหน่งตัวตนพวกนั้นกัน มนุษย์ช่างแปลกยิ่งนัก เกิดมาก็มีชนชั้นต่างๆมากมาย แต่กลับกระตือรือร้นที่จะพังทลายพันธนาการ บอกว่าทุกคนที่เกิดมาเท่าเทียมกัน เรื่องของคนใหญ่คนโตข้าไม่เข้าใจหรอกเจ้าค่ะ แต่ว่าข้าจำได้ว่าเมื่อก่อนคุณหนูใหญ่เคยพูดเอาไว้ว่า คนเราอยากจะกลายเป็นอะไรก็ตาม ก็อย่าไปใส่ใจสิ่งอื่น ขอเพียงทำตามใจต้องการก็พอ อีกอย่างข้าเองก็ทำใจไม่ได้ที่จะจากท่านไป ไม่อยากกลายเป็นศัตรูกับท่าน ขอบใจเจ้ามาก เสี่ยวเหอ ข้าไม่รู้ว่าตัวเองมาจากที่ใด และยังไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีต ตอนนี้สิ่งที่ข้าอยากจะทำ แค่เพียงปกป้องคนคนหนึ่งเพียงเท่านั้น เผ่าพันธุ์ปีศาจมีความชำนาญในการหลอกล่อ ถึงจะปลอมตัวอย่างไร กลิ่นอายของสายเลือดปีศาจที่เข้มข้นก็ไม่มีทางหลอกข้าได้หรอก ตำนานคู่ล่าปีศาจตอนที่แปดสิบสอง อยู่ๆก็มีหมอกลงหนาทึบ โชคดีที่ข้างหน้ามีท่าเรือเข้าฝั่งพักก่อนดีกว่า อีกอย่างตอนกลางคืนวิสัยทัศน์ก็ไม่ดีด้วย เอาสิ จะได้พักผ่อนสักคืน ช่วงพักครึ่ง คุณหนูใหญ่ คุณชายหลาน คงเหนื่อยกันแล้วสินะ ดื่มชาสักแก้วให้ชุ่มคอก่อนเถอะเจ้าค่ะ ทำไมเรือถึงหยุด ข้างนอกอยู่ๆก็เกิดหมอกขึ้น ทำไมรู้สึกกลิ่นไอหมอกนี่ มันกลิ่นแปลกๆชอบกล มีกลิ่นไอปีศาจ แล้วยังมีกลิ่นคาวปลาที่เน่าเฟะด้วยอีก คุณชายหลาน สายตาช่างดีจริงๆนะขอรับ ปลาเค็มตากแห้งนี่เป็นของประจำท้องถิ่น หาซื้อจากที่อื่นไม่ได้เชียวนะ พวกเราซื้อมันเยอะๆหน่อย ถือซะว่าเป็นของทักทายให้กับนายท่านรองซวนหยวนดีไหม โชคดีที่เจ้าหาของเหม็นได้ขนาดนี้ ท่านอารองของข้าไม่รับของขวัญเช่นนี้หรอก รีบเอามันไปโยนทิ้งซะ เสี่ยวเหอ นี่มันไม่รู้จักประหยัดเลยจริงๆ ข้าไม่เอาไปทิ้งหรอก ได้โปรดเอามันไปทิ้งเถอะ แม้แต่ร่างกายของเจ้าก็เหม็นไปด้วย เหม็นยังไง สิบสี่ เขายังไม่ฟื้นอีกเหรอ คงจะเหนื่อยมากละมั้ง ไม่แน่ ดูจากพละกำลังของโม่หยานสภาพของเขาในตอนนี้มีบางอย่างผิดปกติ หรือว่าอาจเป็นโม่เหลียนใช้ยาอะไรบางอย่างลงบนอาวุธหรือไม่ ไม่เป็นไรนะ ขอเพียงแค่พวกเราถึงภูหลงแล้วไปหาท่านหมอตรวจดูก็ดีขึ้น ถ้าป่วยก็ไปหาท่านหมอ แต่ถ้าอยากมีเรื่องกับคนของตระกูลเก่าแก่ กำจัดปีศาจอยู่ทั้งคน ดูยังไงก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งนาง นี่ พูดเช่นนั้นก็ถูก นี่มันเสียงอะไรไพเราะยิ่งนัก แต่ว่าง่วงนอนเหลือเกิน ท่วงทำนองนี้ไม่เคยฟังมาก่อน ร้องเพลงอะไรกัน พระอาทิตย์และภูเขาความมืดมิดย่างกายเข้ามา เทพยดาประทานพร ภาพในความฝัน ข้าลืมตัวตนที่แท้จริงของตัวเองในความฝัน สิบสี่ ตำนานคู่ล่าปีศาจตอนที่แปดสิบสาม มายา มายา ก่อนที่จะฟื้นจากความฝัน ต่างก็เป็นเกมที่จอมปลอม ในที่สุดก็ทำให้ข้าหาตัวเจ้าเจอเสียที อูทานป้าหลัว ร่างที่เจ้าสิงอยู่ นี่ไม่ไหวจริงๆ อ่อนแอขนาดนี้ เจ้าสู้ข้าไม่ได้หรอก เจ้าเป็นใคร จำไม่ได้แล้ว ความทรงจำของเจ้า แย่กว่าของข้าเสียอีก เป็นปีศาจที่อยู่ในโลกมนุษย์ตามลำพัง ไม่มีใครสนับสนุน คงจะลำบากไม่ใช่น้อยสินะ วันนี้โชคของข้าช่างดีจริงๆ ได้เจอปีศาจที่อ่อนแออย่างเจ้า และก็ฆ่าเจ้า ในท่านศิลาจารึก ก็คงสะใจเป็นยิ่งนัก ในท่านศิลาจารึก ไม่ได้แล้ว ข้าทนไม่ไหวแล้ว ที่นี่ ให้ข้าจัดการ อ้า เจ้านี่มัน อูฐานปาหลัวเป็นชื่อของนางเอกสินะคะเนี่ย แต่นิชาอ่านว่าอูฐานป้าหลัวนะ เพราะ feel มันได้อะมันแบบป้าหลัวอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เข้าใจนะ เข้าใจนิดนึง แล้วก็ช่วงนี้ถ้านิชาจะเพิ่มมังงะมาเพิ่มนิยายมาก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่านิชาคำนวณดูแล้วอะคือคำนวณไปคำนวณมา คือถ้าไม่เพิ่มนิยายมาเลยอะมันจะกลายเป็นว่า นิยายมันจะเริ่มตันแหละ คือเรื่องผอบอก็จะตันประมาณอีกประมาณสามสิบตอนประมาณนะ ประมาณสามสิบตอน ก็คือจะตันแล้ว เรื่องอื่นก็เหมือนจะตันตันแล้ว แต่แบบว่านิชาก็พยายามเอาเรื่องอื่นมาลงเพิ่ม ทุกคนจะได้แบบไม่ตันเรื่องอะถ้าตันมันจะมีความรู้สึกเหมือนกับเรื่องนางฟ้าลงมาเป็นบอสใหญ่อะทำนองนั้นก็คือมันก็ต้องรอแอปเขาส่งตอนมาเข้าใจปะคือแบบว่าถ้าในแอปหยุดอยู่ที่ตรงไหนนิชาก็อ่านได้ถึงแค่ตรงนั้นจริงๆ นิชาก็เลยจะเอาเรื่องอื่นๆมาแซมด้วย ตอนนี้คำนวณทั้งหมดนะ คำนวณทั้งหมดก็คือจะอยู่ประมาณ ครึ่งปีอะ ไม่เกินนั้นก็จะตันกันหมดแหละ เพราะว่าอันนี้ก็คือทำให้ยืดขึ้น นิชากะว่าจะอ่านอีกสักเรื่องนึง ยืดไปอีกแกแต่ตอนนี้เพิ่มนิยายเสียงมาใช่ไหม แต่คนไม่ค่อยดูกันอะก็เลยคิดว่าจะเพิ่มอีกเรื่องนึง เพราะว่านิยายเสียงอะถ้าบวกนิยายเสียงไปด้วยก็ได้อีกเป็นปีแล้วมั้ง ก็ลองคำนวณดูอะไรประมาณนี้ วันนี้คือก็ไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์ให้ทุกคนนะ ก็ขอโทษด้วย